สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับโครงการของรัฐบาล วันนี้เรามีคลิปสัมภาษณ์บางส่วนนะคะ เกี่ยวกับเงินประกันสังคม เงื่อนไขส่งเงินสมทบ ฟังสิทธิประโยชน์ เจ็ด กรณี ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ชลอลิ้มสิริอยู่กับเราแล้วนะครับท่านเป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษของสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชะลอคะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่าคุณบรรลมคุณสุภัชรินทร์ครับ
อ่าครับผมเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของประกันสังคมเนี่ยคุยกันได้ตลอดเลย
ครับ
อืม
เพราะว่ามีประเด็นมีเรื่องราวของการให้ความรู้
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็จะเป็นการเรื่องของเกี่ยวกับการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม
อ่า
อืม
และก็เงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์ทั้งเจ็ดกรณีนะครับ
ครับ
ค่ะ
งั้นถามคำถามแรกเลยครับ
ครับผม
ค่ะเงินสมทบคืออะไรคะ
ครับเงินสมทบนะครับก็เป็นเป็นเป็นเงินที่ทางนายจ้างนะครับเป็นผู้นำส่งนะครับโดยหักจากลูกจ้างนะครับเมื่อเวลาลูกจ้างทำงานเนี่ยนะครับนายจ้างจะเป็นคนหักหักก็เดือนละห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างนะครับ
ค่ะ
ในการคำนวณค่าจ้างก็มีก็มีเรทอยู่ต่ำต่ำสุดก็ไม่เกินพันหกร้อยห้าสิบนะครับห้าเปอร์เซ็นต์ของพันหกร้อยห้าสิบกรณีลูกจ้างสมมติลูกจ้างเดือนนั้นทำงานแค่ห้าวันเงินเดือนอาจจะแค่แค่แค่พันเดียวแต่เวลาหักเขาคิดที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบต่ำสุด
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
แปดสิบสามบาทอืมค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็แปดสิบสามบาท ใช่ครับ
อืมครับ
ถ้าสูงสูงสุดก็ไม่เกินหมื่นห้านะครับ
อืม
ถ้าลูกจ้างเงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นอันเนี้ยแต่ก็หักที่
สูงสุดแค่นี้
ไม่เกินหมื่นห้าห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าคิดเลทไม่เกินหมื่นห้า
นะครับเงินตรงเนี้ยครับ
อืม
สูงสุดไม่เกินหมื่นห้า
ใช่ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ
อ่า
ครับผม
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าตรงนี้ไม่
อืม
ผมเงินเนี่ย
ไม่ให้เดือด
ไม่
อ่าเจ็ด
ร้อนไม่ให้
ให้เกิน
เจ็ดร้อยห้า
เดือดร้อน
ไม่ให้เกินนี้ค่ะ
สิบบาทต่อเดือน
อ่าเป็นกฎหมาย
ค่ะ
ใช่ครับ
บังคับเลยนะ
อืม
ครับบังคับเลยก็
อ่า ครับ
อืม
เขาก็จะหักหักจากเงินเดือนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ลูกจ้างเอ่อบางคนอาจอาจจะสงสัยเอ๊ะหักหักแล้วแล้วเขาจะได้อะไรนะครับนี้เรา
อืม
อ่า
จะเราก็จะมาดูมาดูมาพูดเรื่องสิทธิประโยชน์กัน
อ่า อันนี้จะเน้น
ค่ะ
นะครับ
ที่มาตราสามสิบสามนะครับในระบบนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคครับอ่ะต่อ
นะ
ค่ะ
อ่าครับผม
เลยครับ
เมื่อเมื่อเมื่อลูกจ้างได้ที่นายจ้างส่งเงินสมทบให้แล้วเนี่ยได้สิทธิประโยชน์อะไร
ส่งเงิน เออ สิทธิประโยชน์
ครับผม
บ้างคะ
เลยครับเชิญครับ
ครับอ่าถ้าลูกจ้างที่อยู่ในระบบเนี่ยเขาเรียกว่าลูกจ้างตามมาตราสามสิบสาม
ค่ะ
ครับ
นะครับสิทธิประโยชน์เนี่ยจะมีจะมีเจ็ดกรณีนะครับเจ็ดกรณีก็คือขั้นตอนแรกเมื่อนายจ้างนำลูกจ้างเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็มีการส่งเงินสมทบทีนี้เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะดูเรื่องการส่งเงินสมทบด้วยในในแต่ละกรณี
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆในแต่ละกรณีเนี่ยนะครับว่า
ครับ
มันต้องส่งเงินสมทบกี่เดือน
อืม
อืม
ถึงจะเกิดสิทธิ์
อืมฮึได้ครับ
ค่ะ
นะครับ
ได้ครับเชิญครับ
แต่นี้เอากรณีแรกเลยกันแล้วกันนะครับกรณีเจ็บป่วยนะครับกรณีเจ็บป่วยอันเนี้ยลูกจ้างเนี่ยเมื่อทำงานมาลูกจ้างที่เข้าใหม่เนี่ยเดือนแรกเนี่ยเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามที่ยัง
อืม
อ่า
เอ่อยังยังส่งสมทบ มันต้องส่งเกินสามเดือน
ต้องส่งไม่น้อยกว่าสามเดือน
อืม
อันนี้คือกรณีเจ็บป่วยแล้วจะได้สิทธิการรักษาส่งส่งเดือนแรกยังไม่ได้ส่งเดือนที่สองยังไม่ได้พอส่งครบสามเดือนปุ๊บ
ใช่พอติดเกิดเดือนที่สี่ ใช่ ยังไม่ได้ ใช่กรณีลูกจ้างใหม่นะ
ภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนใช่ไหม
ก็ติดจะเกิด
อืม
ต้องส่งสามเดือนภายในสิบห้าเดือน
ใช่ครับ
ถึงจะได้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ใช่ไหมครับตรงนี้
อ่านะครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
ถ้าแล้วถ้าเจ็บป่วยก่อนเนี่ยก็ เจ็บป่วยก่อนใช้สิทธิ์เอ่อสปสชนะครับเมื่อเมื่อเกิดติดส่งสามเดือนแล้วเนี่ย
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
อ่า
อืม
โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลที่เราเราเราล็อกเอาไว้แจ้งเอาไว้เลือกเอาไว้อ่า
ประกันสังคม ก็ตาม ที่เราเลือก ที่เราเลือกที่เราที่เราเลือกเอาไว้
อ่า
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่าครับผมคืออย่างน้อยสามเดือนในสิบห้าเดือน
ในกรณี
ถึงจะได้สิทธิ์รับบริการทางการแพทย์
ครับ
อันนี้คือสิทธิแรกเลยนะครับสิทธิที่สองกรณีคลอดบุตรแล้วครับท่านท่านครับ
ใช่ครับลูกจ้าง อ่า ใช่ครับ กรณีคลอดบุตรนะครับเอ่อต้องส่งเงินทบมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าเดือนภายในสิบ
ต้องส่งห้าเดือน
โอ้
ภายในสิบห้าครับผม
เออเออเออ
อืม
ก็ถ้าถ้าคลอด เอ่อเดือนที่หกอย่างเงี้ยถึงจะใช้สิทธิ์ได้นะครับ
อ่า
อืมค่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าลูกจ้างแต่แต่แต่ส่วนใหญ่ลูกจ้างเอ่อตั้งครรภ์ใหม่ๆส่วนใหญ่เขานายจ้างจะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาเงิน เออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะทำงานก่อนส่วนใหญ่
<laughs> ค่ะ
เออเออ
ทำงานเกินหกเดือนแน่นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ตั้งตั้งครรภ์นะครับ
อ่าแต่ก็กำหนดเอาไว้
ค่ะ
ภายในสิบห้าเดือนครับ
ว่า กำหนดเอาไว้ต้องไม่น้อยกว่าห้าเดือนในสิบห้าเดือน
ใช่ครับ
ค่ะ
พอถ้าส่งเกินห้าเดือนในสิบห้าเดือนปุ๊บ
ใช่ครับ
ก็จะได้สิทธิ์นะ
เออ ฮะ
ทำคลอดไปคลอดที่โรงพยาบาลที่เราแจ้งเอาไว้ได้เลย
อืม
อันนี้ก็จะได้รับการดูแล
เออครับ
เออ
นะ มันมันมีมันมีอย่างเงี้ยคุณคุณวรงค์มีบางบางบางทีลูกจ้างเนี่ยเขาเขาเข้างาน
เชิญครับ เชิญเชิญครับ
บ่อยเข้าแล้วออกอย่างเงี้ยแล้ว
เข้า เออเออ
ที่ที่ที่บอกว่าภายในภายในสิบห้าเดือนอะหมายถึง
เออเออเออ
อาจจะทำงานที่นี่หนึ่งเดือนแล้วออก
เออ
แล้วเว้นไปเว้นสองสามเดือนไปทำงานอีกที่หนึ่งสามเดือนแล้วออกแล้วไปทำงานอีกที่หนึ่งหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยอยู่ในกรอบสิบห้าเดือนเนี่ย
เออ เออ ประกันสังคมจะรวบรวมไว้ให้เรียบร้อยเลยบริษัทกบริษัทขบริษัทคอเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าห้าเดือนภายในสิบห้าเดือน
นะครับ ใช่ครับ เออ ใช่ครับ
ถึงจะได้สิทธิ์
ใช่ครับ
นะ
ใช่สิ
กรณี คลอดบุตรคลอดบุตรได้ได้อะไรบ้างครับท่านท่านครับ
อันนี้กรณีคลอด คลอดบุตรมันจะมีเอ่อจะมีสองสองสองอย่างคือถ้าเป็น ผู้ประกันตนที่เป็นผู้หญิงนะครับ
อ่าอ่า
ก็จะได้ค่าคลอดกับค่าหยุดงานหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนะครับ
อ่า ค่าค่ารักค่าค่าค่าคลอดคือค่าทำคลอด
แต่เออ
อืม
อันนี้ก็ได้ได้
ใช่ครับเหมาจ่าย
อ่าทำคลอดให้เหมาจ่ายเท่าไหร่ครับ
นะนะครับ เอ่อค่าคลอดเนี่ยหมอหมอจ่ายให้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ประมาณ อ๋อหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อ่าอ่าถ้าครับถ้าคลอดไปสมมติว่าคลอดอยู่ๆหลุดเองที่บ้านนี่ <laughs> คลอดเองที่บ้านใช่หมอตำแหน่งที่บ้าน
ได้ไหม
เสียเงินไปแค่ พันบาทอย่างเงี้ย
ได้ไหมได้ไหม
เราก็เหมาจ่ายให้
คือคือได้สิทธิ์ทำเบิกมาเลยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พันห้าร้อยบาท นะครับ ครับใช่เหมาจ่ายให้เลย
คุณจะไปใช้เกินสองหมื่นหรือใช้ต่ำกว่าสองเออหมื่นหมื่นห้า
ครับ
หรือต่ำกว่า
แล้วแต่คุณ
ครับ
ต่ำกว่าก็ได้
เกินคุณก็ออกเอง
อ่า
ค่ะ
ต่ำคุณก็เอาไว้เลี้ยง
ใช่เกินก็ออก
อ๋
เป็นค่าใช้จ่ายของ
อ่า
ออ๋อยังไงก็
คุณไป
ครับผม
คือได้หมื่นห้า
ได้สิทธิ์ได้สิทธิ์เฉลี่ยเลย
อ่า
อือฮึ
คลอดบุตรคนหนึ่งได้หมื่นห้าพัน
ใช่คือจะ หมื่นห้า
เออหมื่นอ้าวอัน
กับค่าหยุดงานอีกเดือนครึ่งนะครับ
อืม
ให้หยุดนมเลี้ยงให้นมลูกอีกเดือนครึ่ง
ให้หยุด ให้หยุดงานได้อีกเดือนครึ่ง
ครับผม
โอ
อื้ ม
ไม่ได้รับได้รับเงินเดือนไหมเดือนครึ่งเนี่ยได้เงินเดือนได้เงินเดือนปกติ
ก็ถ้า ค่าของค่าจ้างนะครับคือจะจะหยุด เอ่อเดือนเดียวเราก็ให้เดือนครึ่ง
อืม
เหมาจ่ายให้เลย นะครับ
อ๋อจ่ายเป็นเงินให้เลย
เหมาจ่ายให้เลยนะครับ
เหมาจ่ายให้เลยเดือนครึ่ง
อืม
อ่าสมมติเงินเดือน
อ่าสมมติสมมติอ่าสมมติเงินเดือน
หมื่นห้าใช่ไหมครับ หมื่นห้า
อ่าหมื่นห้าอ่าสมมติ
ค่ะ
เอาเอา
หมื่นห้า
หมื่นห้าอีกครึ่งเดือนก็เท่าไหร่เจ็ดพันห้านะครับ
เจ็ดพันห้าใช่ครับ
ก็ ก็หมื่นห้าบวกเจ็ด
เจ็ดพันห้า
พันห้าบวกค่าคลอดเหมาจ่ายอีกหมื่นห้า
โอ้
ก็ได้ก็ได้ประมาณสี่อะไรก็บวกไป
ได้อันนี้คือได้จากประกันสังคมนะ
ครับก็ได้ประมาณสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยประมาณ
อ่าฮะ แล้วถ้าสมมุติเขาเขาเขาเกิดว่าแข็งแรงดี
นะครับ
ไปหยุดหยุดหยุดแค่เดือนเดียว
อืม
ครับ
อ๋อ
ได้ได้
ก็เหมาจ่ายห้าจ่ายเหมาจ่ายเดือนครึ่ง
ก็ไปรับไปรับที่บริษัทได้
ครับคือในในส่วนของบริษัทก็เขาบริษัทเขาจะจ่ายเอ่อหยุดจริงหยุดจริงแต่แต่แต่ไม่เกินเดือนครึ่ง
อ๋ออ่าอันนั้น
นะครับ
อันนั้นก็ว่ากันไปตามตามที่บริษัท
บริษัทจ่ายเดือนครึ่ง นะ
เขากำหนดมาให้หยุดเดือนเดือนครึ่งก็แล้วแต่
ใช่ประกันสังคม ประกันสังคมจ่ายเดือนครึ่งแต่ประกันสังคมจะไม่ดูว่า
อ๋อ
ว่าจะหยุด
จะยังไงก็แล้วแต่ไม่เกี่ยว
กี่วัน
อันนี้เหมาจ่ายหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
กรณีคลอดบุตรนี่เหมาจ่ายหมดทั้งค่าทำคลอดทั้งค่าหยุด
เหมาจ่ายหมดเลย นะครับ
หยุดงานด้วยค่ะ
งานนะครับ
ถ้าหยุดงานนะครับแต่แต่แต่ถ้า
โอเค โอ้
อืม
เป็นผู้ประกันตนชายเนี่ยก็จะได้แค่ค่าคลอดหมื่นห้าเพราะเพราะเขาไม่ได้คลอดเองไม่ต้อง
ไม่ถึงไม่ไม่ไม่
ผู้ชายก็
หยุดงาน
ถึงว่า
ให้
นะครับ
สามีใช่ไหม
สามีก็ให้เหรอคะ
ใช่สามีเป็นผู้ประกันตนแล้วภรรยาเป็นแม่บ้านไม่มีประกัน
อ๋อคือคนคน
เออ
อย่างเงี้ยนะครับ
คนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่า
ใช่เบิกไป
ภรรยาทำงานด้วยก็ก็ไม่ได้สามีก็ไม่ได้
ก็ใช้ก็ใช่ก็ก็ใช้สิทธิภรรยาก่อนก็จะได้ค่าหยุดงาน
อ๋ออ๋อ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
เพราะเพราะค่าคลอดจะเบิกได้เอ่อสามครั้ง
อืม
ไอ้ค่าคลอดไม่ไม่ไม่จะเบิกเป็นครั้งแต่ค่าหยุดงานเนี่ยจะเบิกเบิกได้เดี๋ยวทดแป๊บนึงเดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึงค่าหยุดงานเนี่ยจะเบิกได้ไม่เกินสองครั้ง
อ่า อืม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 
นะครับ ค่าหยุดงานเพราะฉะนั้น สมมติมีลูก คนที่หนึ่งใช้สิทธิภรรยาคนที่สองใช้สิทธิภรรยา
ครับ อ่า
พอพอคนที่สามเนี่ยก็แล้วแต่ละใช้สิทธิภรรยาหรือสามีก็ได้เพราะว่าจะได้เฉพาะค่าคลอดนะครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะพอทำความ
อืมอืม
นะครับ
เข้าใจกันไปนะครับกรณีคลอดบุตร
อ่า
ค่ะ
จากกรณีคลอดบุตรอ่ะมากรณีทุพพลภาพครับต่อเลยครับ
เลยเข้าเลย ครับผม ทุพพลภาพนี้ก็ส่งผลกระทบ ต้องไม่ต่ำกว่าสามเดือนเหมือนกันเหมือนกับกรณีเจ็บป่วย
อ๋อ
นะครับ
สามเดือนภายในสิบห้าเดือน
ใช่ใช่ครับสามเดือน
อ่าก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้
ใช่
แล้วได้อะไรบ้างครับทุพพลภาพครับท่านครับ
ครับ ทุพพลภาพนี้ประกันสังคม จ่ายให้ ตลอดชีวิตนะครับกรณีทุพพลภาพ
โอ้โอ้
ที่ที่ที่ทางทางทางแพทย์ประเมินแล้วว่าเป็น
อ่า
ผู้ทุพพลภาพนะครับ
อ่าฮะ
ก็จ่ายให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
สมมติเงินเดือนหมื่นห้าก็จะได้เดือนละเจ็ดพันห้าตลอดชีวิต
ห้าสิบ อ๋อ
นะครับจนจนกว่าจะเสียชีวิตนะครับเมื่อเสียชีวิตก็จะมีค่าทำศพให้อีกนะครับ
เงิน เอ่อเงินเงินที่เอามาจ่ายเป็นรายเดือนรายเดือนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนค่าทุพพลภาพเนี่ย
เออ เออ
เอามาจากไหนครับท่านนะครับ
ครับผม เป็นเงินก็ก็เป็นเงินของ ประกันสังคมนี่แหละครับเป็นเงินที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ
ในระบบประกันสังคมเอามาดูแล
อืม
ใช่เอามาดูแล
โอเคครับ อ่า
ดูแลลูกจ้างเหล่านี้นะครับ
อันนี้จนตลอดชีวิตเลยนะแต่ต้องหมอต้อง
<chuckles>
ใช่
ลงความเห็นแล้วเซ็นแกลกว่าเป็น
ใช่
ทุพพลภาพ
ทุพภาพ
นะยังไม่เสียชีวิต
นะครับ นะครับ
อ่าก็ได้ไปเป็นรายเดือนพอเสียชีวิตแล้วก็ยังมีเงินทำศพให้อีก
ครับผม ให้อีกห้าหมื่นบาทนะครับ
อ่าเอาต่องั้นต่อเลย
อืม
ให้
อ่าเมื่อกี้ทุพพลภาพแล้วกรณีตายเลย
อ่านะครับ
ค่ะ
ตายเนี่ยก็จะได้ที่
กรณีตายนะครับ
กี่หมื่นนะ
กรณีตายจะมีเงินสามก้อนนะครับสามก้อนแต่กรณีตายเนี่ยต้องมีต้องมีการส่งเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนครับ
เร็วเลยนี้
คือทำทำงานมาเดือนเดียวเดือนที่สองอุบัติเหตุเสียชีวิตไป
เดสมอลเล่เดือนที่สองได้เลย
ครับ เอ่อ ก็ใช้สิทธิ์ได้เลยจะมีเงินอยู่สามสามก้อนนะครับสามก้อนก้อนแรกคือค่าจัดการศพ
เออใช้สิทธิ์ได้เลย อ่า
ห้าหมื่นบาทนะครับอันนี้
อ่าฮะ
เหมาจ่ายให้เลยนะครับเป็นสำหรับคนที่เป็นผู้จัดการศพ
อ่าฮะ ครับ
อืม
นะครับ
เหมาจ่าย
เงินก้อนที่สอง
อือฮึ
เออเหมาจ่ายให้ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นห้าหมื่นค่าทำศพค่าทำศพ
ห้าหมื่นค่ะเออค่าทำ
ห้าหมื่น
ว่างั้นเถอะ
ศพค่ะ
อ่า
ค่าค่าทำศพนะครับ
ครับ
เงินก้อนที่สองเนี่ยจะเป็นเงินเขาเรียกว่าเงินบำเหน็จบำเหน็จกรณีเสียชีวิตนะครับคือคนที่มีเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเมื่อทำงานมาเนี่ยที่ถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นเงินบำเหน็จนะครับ
อ๋อ
สมมติว่าเดือนหนึ่งถูกหักเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืมอืม
เขาจะมีเงินเก็บเดือนละเก้าร้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับบางคนไม่ทราบ
ครับ
ว่าถูกหักไปอย่างเงี้ยแล้วจะมีเงินเก็บเดือนเท่าไหร่นะครับเขาจะมันจะมีส่วน
ครับ อันนี้ก็จะคืนให้กรณีคืนให้นะ
ใช่เขาจะคืนให้
อ่า
ครับผม
อ่าฮะ
คืนให้อันนี้คือเงินก้อนที่สอง
ครับผม
นะครับ
อืม
ข้อที่สาม
เงินก้อนที่สาม
อันนี้ไอไอกรณีกรณีบำเหน็จกรณีการตายเนี่ยมันจะขึ้นมากน้อยอยู่กับการหักกับเวลาที่หักไปใช่ไหมฮะ
ก้อนสามเป็น ครับ ใช่ ใช่ขึ้นอยู่กับอายุงานว่าเขาทำงานส่งมากี่งวด
โอเค อายุงานด้วยใช่ใช่ใช่
อืม อืม
โอเคอ่ะก้อนที่สามก้อนที่สามครับ
ใช่ครับ ก้อนที่สามเป็นเงินสงเคราะห์กรณีตายอันนี้ก็จ่ายให้ขึ้นอยู่กับอายุงานเหมือนกัน
อ๋อสงเคราะห์สงเคราะห์กรณีตาย
ครับอายุงานเหมือนกัน ถ้าส่งมาส่งมาเอ่อไม่ถึงสิบปีส่งมาไม่ถึงร้อยยี่สิบงวดนะครับส่งเข้าส่งเงินสงเคราะห์กรณีตายเนี่ยจะได้สองเดือนนะครับ
อ่า อืมฮึ
อืม
ทั้งเงินเดือนหมื่นห้าก็ทายาทก็จะได้สามหมื่น
อืมฮึ
อืม
นะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าทำงานส่งส่งส่งมาก่อนเสียชีวิตเนี่ยเอาเอาทุกที่มารวมกันเลยนะถ้าเกินร้อยยี่สิบงวด
สิบปี เออเออ อ่า
เกินสิบปีนะครับก็จะได้หกเดือน
อ่าฮะ
นะครับหกเดือนเงินเดือนหมื่นห้าก็จะได้เก้าหมื่น
คูณ ก็คูณหกเข้าไป
เก้าหมื่น
นะครับ
อ่าครับผม
อืม
อ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็จะได้เก้าหมื่นอันนี้นะครับก็เป็นเงินก้อนที่สามนะครับ
อ่า อ่าฮะโอ
ก้อน
อืม
เค
แรกเงินเงินค่าจัดการศพห้าหมื่นนะครับก้อนที่สองเงินบำเหน็จ
อ่าอ่า อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับเงินเก็บสะสมของเรา
ระยะเวลาค่ะ
กรณีเนี้ยเราไม่ค่อยอยากจ่ายหรอกแหมมัน
นะครับ
<chuckles>
ตายเราก็ไม่ค่อยอยากจ่ายแต่ว่าถ้าตายจริงๆก็ต้องจ่ายเราก็
ใช่ครับ
อืม
ต้องดูแลให้อะเนาะเป็นสิทธิประโยชน์ตรงนี้ครับอ่า
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
จากกรณีตายเสร็จแล้ว
สำหรับคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ
อ๋อโอเคครับมาเรื่องกรณีสงเคราะห์บุตรต่อครับท่านครับ
สงเคราะห์บุตรนะครับสงเคราะห์บุตรที่ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองเดือนนะครับภายในสามสิบหก
โอ้ยาวเลย
อืม
เดือนนะฮะ
ต้องส่งอย่างน้อยสิบสองเดือนภายในสามสิบหกภายในสามปี
สิบสองเดือน
ค่ะ
ภายในสามปีนะครับเข้าเข้าที่นู่นออกที่นี่เนี่ยเอามารวมกัน
สิบสองเดือนภายในสามปี รวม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 กันมาแล้วถึงจะได้สิทธินั้น
ครับ
อืม
ใช่
อ่าแล้วได้สิทธินั้นมีสิทธิ์อะไรบ้างครับเรื่องของสงเคราะห์บุตรครับท่านครับ
สงเคราะห์บุตร
สงเคราะห์บุตรเนี่ยเราจะจ่ายให้คราวละไม่เกินสามคนนะครับ
สามคนได้สามคนได้สิทธิ์สามคน
คราวละไม่เกินคนคนคน คน
มีลูกได้สามคนได้เบิกเบิกได้สามคนนะ
คนละแปด นะ
เออตรงนี้
คนละแปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทต่อเดือน
นะครับ ใช่ครับ
แปดร้อยบาทต่อเดือน
ถ้าถ้ามี
อ่า
ฮะเอ่ออันนี้ไม่เกินลูกแรกเกิดไม่เกินหกขวบนะครับ
ต้องไม่เกินต้องอายุแค่หกปี
อ่า
อืม
จ่ายแค่หกปี
ใช่ครับ
เกิดมาปุ๊บแล้วเข้าเกณฑ์เนี้ยจ่ายสิบสองเดือนในสามสิบหกเดือน
นะนะครับ
อืม
ก็คนหนึ่งก็เอาไปแปด
อ่านะครับ
แปดร้อยบาท
ร้อย คนหนึ่งก็แปดร้อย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 
เอ่อแปดร้อย
อืม
เอ่อฮะบางคนมีลูกแฝดอย่างเงี้ย
แล้วก็สิทธิ์แค่สามคน
มีลูกแฝดครับผมถ้ามีคนที่สี่แล้วแล้วคนแรกหกขวบเงี้ยหกขวบแล้วมี
อ๋อ พ้น พ้นพอดี
ลูกดกมีคนที่
เออ
อืม
สี่อีกก็คนที่สี่มาแทนมาแทน
ได้ไหม
อืม
ได้
สลับได้แต่งวดครั้งหนึ่งรอบหนึ่งไม่เกินสามคน
ไม่เลยสาม คน
ใช่คราวละไม่เกิน
เออ แล้วก็ไม่เกินหกขวบแล้วถึงจะได้นะครับ
คน ครับ
อืม
ครับผมนะครับแรกเกิด
เอออันนี้คือ
หกขวบ
คือเป็นสิทธิ
ที่จะได้
กรณีสงเคราะห์
สงเคราะห์
กรณี
บุตรเป็นเงินช่วยเหลือบุตร
บุตร
สงเคราะห์บุตร
นั่นแหละ
ค่ะ
เออลูกจ้างเงินเดือนน้อยมีบุตรเอาคนไทยเราตอนนี้ก็ขาดแคลนแรงงานขาดแคลน
นะครับ
อืม
อ่า
บุคลากรเออเอารัฐบาลก็ส่งเสริมให้คนมีลูกไงนะ
ครับ
อา
ประกันสังคมก็ต้องโอเคช่วย
ให้คนมีลูก
ก็ช่วย
ด้วยตรงนี้
อือฮึ
อ้าว
ครับ
กรณีสงเคราะห์บุตรผ่านไปครบแล้วใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อ่า เอ่อ ก็ก็
ชราภาพไหมคะ?
ไปกรณีต่อไปเลยกันกรณี
สงเคราะห์บุตรสงเคราะห์บุตรมีมีสงเคราะห์บุตรมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับนอกจากเป็นเป็นรายเดือนเดือนละแปดร้อยบาทสามคน
สงเคราะห์
อืม
หกหกขวบ
สามคนนะครับ
แค่นี้ใช่ไหม
สงเคราะห์บุตรนี่ก็ ใช่ครับแต่สงเคราะห์บุตรนี่ถ้าถ้าเป็นฝ่ายชายต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
อืม
ถ้าถ้า
อ๋อ
รับรองบุตร
ถ้าถ้าไม่ถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วแต่
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นฝ่ายชายเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ
อืมอืม
ก็ต้องไปจดทะเบียนรับรองบุตรที่ที่
รับรองบุตร อืม
เขตหรือที่อำเภอใช่ครับ
ค่ะ
โอเค
ถึงจะใช้สิทธิ์ได้
อ่
อืม
นะครับไปจดทะเบียนรับรอง
าครับผมอ่างั้น อ่าเรียบร้อยครับเรื่องกรณีสงเคราะห์บุตรไปต่อที่
นะครับ
เอ่อกรณี
กรณี
ว่างงาน
ชราภาพ ชราภาพคือแก่ใช่ไหมหมดสภาพอ่า
ชราภาพนะครับ
<laughs> ชราภาพหมดสภาพเชิญครับ
ครับ เอ่อ
อายุเท่าไหร่คะ
ชราภาพนี้เรา ประกันสังคมนะกฎหมายปัจจุบันนะตั้งเกณฑ์ไว้ที่อายุห้าสิบห้าปี
โอ้
อืม
ห้าสิบห้าปีแต่
ยผมเลยแล้วเนี่ย
หมดสภาพ
ถ้า นะ
ท่านท่านผอชลเนี่ยผมเลยแล้วเนี่ย
อือหือ
ครับผม
เออ
อ๋อนะครับแต่ถ้ายังทำงานอยู่ก็ก็สะสมไปเรื่อยนะครับ
<laughs> และได้ยังไงได้ยังไงครับชราภาพเนี่ย
เออเพราะว่า สะสะสมไปเลยชราภาพจะแบ่งเป็น
คือถ้ามีอายุห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ปุ๊บ ประกันสังคมเนี่ยก็สามารถคุณจะเบิกคุณสามารถเบิกได้เลยใช่ไหม
ครับ เออมันต้องมีสองสองเงื่อนสองสองเกณฑ์นะครับ
ลองคิดยังไงฮะเชิญครับเชิญครับ
คือเกณฑ์ที่หนึ่งเกณฑ์ที่หนึ่งเกณฑ์เกณฑ์อายุต้องห้าสิบห้าขึ้นบริบูรณ์ขึ้นไป
อืม
เออ
อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเอ่อต้องสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนแล้ว
ต้องสิ้นสภาพคือลาออกจากประกันสังคม
ใช่ใช่
อืม
พอลาออกปุ๊บจะมีเงินชราภาพ
ใช่ ใช่ก็ก็ก็ถือว่าเขาครบสองเงื่อนไขละคืออายุก็ห้าสิบห้าแล้ว
อ่าอ่า
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ลาออกแล้วนะครับ
ชราภาพนี่มีบำเหน็จบำเป็นเป็นบำเหน็จบำนาญหรือเป็นยังไงฮะ
นี่ก็คือ เอ่อจะมีทั้งสองอย่างมีทั้งบำเหน็จบำนาญอันนี้ขึ้นอยู่กับการส่งเงินสมทบครับ
อืม
อ๋ออ้าว
นะฮะ เอ่อถ้าส่งเงินสมทบมาเอ่อไม่รวมกันตั้งแต่ชราภาพนี่เริ่มเริ่มเก็บเงินสมทบตั้งแต่ธันวาปีสองห้าสี่หนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าถ้านับรวมกันถ้าคนเอ่อที่ทำงานตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
อืมยี่สิบกว่าปีแล้ว
น่าจะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดแล้ว
อ่าฮะครับผมครับ
ใช่ยี่สิบปีแล้วอันนี้จะเป็นบำนาญ
อ่าฮะ
จบไปแล้วนะคะกับคลิปสัมภาษณ์เงื่อนไขส่งเงินสมทบประกันสังคม ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ